ในในมุมมองของของเงินในกระเป๋าเนี่ยนะ wallet ก็คือกระเป๋าตังค์อ่าดิจิตอลคือเงินอิเล็กทรอนิกส์ เห็นด้วยแต่ว่าถ้าหากเป็นเงินสดจะดีที่สุด เพราะว่าเพราะว่าเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์นี่ชาวบ้าน ยังไม่ยังไม่ได้เข้าถึง
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายสายการบินสหรัฐแอร์เที่ยวบินที่
มาอ่าอันนี้ แมทนี้ใช่ไหม
เอส แอล
คือตามไม่ทัน
เจ็ดศูนย์หก เอส แอลเจ็ดศูนย์หกซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานหาดใหญ่
ก็เห็นด้วยกับรัฐบาล ในฐานะเราเป็น
ขอเชิญผู้โดยสารสองท่านสุดท้ายใช้นามว่าคุณคุณากรคุณคุณากร
ตัวแทนพี่น้องประชาชน ทำไมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนมีตังค์ล่ะ นะครับ
คุณภานุวัฒน์คุณภานุวัฒน์
อันที่หนึ่ง นะครับเห็นด้วยกับนโยบายอันอันที่สอง
กรุณาขึ้นเครื่องโดยด่วนขึ้นเครื่องโดยด่วนรับประตูหมายเลขสี่สิบหกประตูหมายเลขสี่สิบหกขอบคุณค่ะ
อันที่สอง แนะนำว่าให้เป็นเงินสด นะครับให้เป็นเงินสดแล้วก็จ่ายตามทะเบียนบ้าน จ่ายตามทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านมีกี่คน ก็จ่ายตามนั้นเลยนี่คือคือสิ่งหนึ่งที่ ที่ฝากพระท่านเศรษฐาไว้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่น้องอยากได้ก็คือหกสิบปีมีเงินเดือนคนละ สามพัน หกสิบ ปีมีเงินเดือนคนละ สามพัน คือ คนที่มีอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีนี่ ส่วนหนึ่งเงินหมื่นหนึ่งมันไม่มีค่าสำหรับเขาเท่าไหร่ นะครับมันจะเหมือนเงิน สองพัน ที่รัฐบาล ท่านอภิสิทธิ์ไปแจกไว้แหละมันมันไม่ได้เกิดอะไร นะครับแต่ว่าหกสิบปีมีเงินเดือนคนละ สามพัน อันนี้มันจะเลี้ยงพี่น้องเลี้ยง พี่น้องประชาชนส่วนที่ไม่ได้ทำงานไปตลอดชีพ ไปตลอดชีพนี่ฝากรัฐบาลไว้นะครับอย่าไปมองข้ามตัวนี้ เงินแจกก็ดีเอามาแจกเถอะ นะครับฝากไว้เรื่องหนี้ก็แล้วกัน อย่าให้เป็นหนี้เป็นสินแบบพัวพันมาถึงเหมือนกับ เหมือนกับโครงการรับจำนำข้าวนะครับลักษณะนี้ไม่เป็นไร มีปัญญาทำทำนี่แหละคือนโยบายของพรรคการเมืองพรรคประชาธิปไตยใหม่ก็เห็นด้วยไม่ว่าจะเป็น โครงการ แจกเงินติดกระเป๋านี่แหละดิจิตอลคือ wallet ก็คือเงินอิเล็กทรอนิกส์ในกระเป๋านี่แหละ นะครับย้ำว่าขอให้เป็นเงินสดแล้วก็แจกตามทะเบียนบ้านนะครับ เห็นด้วยกับรัฐมนตรีจุลพันธ์ ที่บอกว่าจะขยายเป็นอำเภอ ผมว่าเป็นจังหวัดดีกว่า นะครับ ปริมาณมณฑลเอาเป็นจังหวัดนะนะเพราะว่าพี่น้องจะไปแค่อำเภอได้ยังไง พี่น้องก็ต้องไปจังหวัด นะครับ ที่ดินจังหวัดใช่ไหม ไปงานจังหวัดตลาดก็อยู่จังหวัด อย่างเช่นยโสธรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ต้องไปจังหวัดไม่ได้ไปเอาแค่อำเภอแค่นั้น อำเภอเล็กๆนี่มันจะไปมันไม่มีอะไรนะดีไม่ดีอำเภอไม่มีเซเว่นด้วย นะครับ มันจะไปแลกยังไงนะครับ นี่คือเรียนให้ฟัง นะครับ และก็ย้ำว่าฝากไปอีกเรื่องหกสิบปีมีเงินเดือนคนละ สามพัน ที่พรบมันผ่านแล้ว แต่มันยังไม่รับการปฏิบัตินะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านอยากได้คือกองทุนอยู่ดีมีแหง อยู่ดีมีสุขวันละบาท คือเก็บพี่น้องวันละบาท เพื่อรักษาสุขภาพตัวเอง พี่น้องก็พร้อมนี่ฝากรัฐบาลไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ